แกเบิ่งเวียดนี่เท่าไหร่นะครับ สุดๆ เท่าไหร่ สุดๆ เท่าไหร่นี่ครับ 145 อยู่พี่น้อง บ่ได้เบิ่งฟัน เห็นประมาณสามบัก ฟันแท้ขึ้นสามคู่นะครับ ประมาณ 4 ปีนะครับ 4 ปี 5 ปีแล้วงัวตัวนี้นะครับ ฟันแท้ขึ้นแล้วล่ะ เดี๋ยวให้เบิ่งท้ายนำ บรรยากาศซื้อขายนะครับ นี่ เดี๋ยวเบิ่งท้ายให้ หูสั้นหน้าแก่ครับ เนื้อ งัวผู้ยังเป็นที่ต้องการของตลาดนะครับ งัวผู้ เอาพี่น้อง แป๊บหนึ่งพี่น้อง เพิ่นสิกแลตอยู่เด้อ ต้องแพนออกนี่ บรรยากาศนะครับ บรรยากาศผมอยู่ช่วงกลางสนามแล้วพี่น้อง เสร็จจากนี้ก็ต้องไปเก็บขี้ยางแหละนะครับ มาตลาดอีกทีวันพฤหัส
ไปเรื่องพี่
ไป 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 นึกว่าสิบ่ทันเงินเขาเนาะ <laughs> มา พาใหญ่มาเร็วแน่ <laughs> ไปขีดงัวเขาอีก <laughs> มาเบิ่งพี่น้องไปไหนเท่าไหร่ สามอย่างพี่น้องนะ ขายจะได้ 4,000 30,000 เท่าไหร่
33,400
โอ้ จบที่ 33,400 โอ้ย พี่น้อง สแกลตอยู่ ขยับรถหน่อยเด้อ
บ่ได้เมาดีกว่า บ่ได้เมาดี เมานำหนู
แป๊บนึง นะครับ ผมให้ชมนะครับ บรรยากาศเวียดนามนะครับ ต่อรองราคา ให้ครั้งแรกนะครับ 31,000 บาทนะครับ งัวสูง 145 นะครับ 31,000 บาทนะครับ ผมเบิ่งกับฟันแท้ขึ้นสามคู่นะครับ วัวอายุ 4 ปีนะครับ ขึ้นคู่หนึ่งก็ 2 ปีนะครับ สองคู่ก็ 3 ปี สามคู่ก็ 4 ปีนะครับ ฟันแท้ขึ้นเต็มนี่ก็ 5 ปีนะครับ 5 ปีนะครับ นอกนั้นเราก็ต้องเบิ่งความสึกหรอของฟันนะครับนะ งัวแก่ฟันก็จะสั้นลงนะครับ แล้วก็มีช่องว่างระหว่างฟันนะครับนะ นี่ แล้วก็เบิ่งเนื้อหนังนะครับนะ ก็ตีเป็นอายุไปนะครับ สำหรับวัวนะครับ เพราะว่าฟันแท้มีให้เบิ่งแค่สี่คู่เท่านั้นนะครับ สี่คู่เท่านั้นคือ 5 ปีนะครับ สี่คู่เต็มนะครับ นะครับ ก็บ่อยากให้นายห้างนะครับ กดราคาหลายพี่น้องนะ พี่น้องก็อย่ายอมหลายนะครับนะ อย่าขายราคาต่ำหลาย ขายราคาต่ำแล้ว งัวสิราคาถอยลงนะพี่น้องนะ เฮาต้องแข็งไว้นะครับ ต้องแข็งไว้ แต่ผมก็เข้าใจนะครับ เข้าใจ บางทีก็ขายออกนะครับนะ มันขายยากแน่ก็ต้องขายออก บ่อยากติดมือ บ่อยากเลี้ยงนะครับนะ มีคอมเมนต์มานะครับนะ นายฮ้อยส่วนมากอะบ่อยากติดมือ บ่อยากเลี้ยงนะครับนะ คันมันพอได้แน่นิดหน่อยเขาก็จะขายออกนะครับ อีกอย่างหนึ่งเอามาหลายตัวนะครับนะ ก็เฉลี่ยเฉลี่ยกันไปนะครับ เอามาสี่ห้าตัวนะครับ ขายไปแล้วสามนะครับ ตัวที่เหลือก็คือเป็นตัวกำไรประมาณนั้นนะครับ ก็ขายออกได้นะครับนะ มันก็เลย บางตัวก็ดูว่าถูกๆ ไปนะ ราคาต่ำไป อย่างเช่นตัวนี้นะครับ เป็นแม่วัวเลยนะครับนี่ บ่ฮอดหมื่นนะครับนี่ 8,000 บาทนะ เป็นแม่วัวเลยนะครับนี่ 8,000 บาทนะครับ วัวสูง 137 38 นะครับ นะ น้ำไต้ก็มีนะครับ เป็นงัวไทยกลางๆ นะครับ ไทยกลางนะ ไทยกลางเนี่ย 8,000 บาทนะครับ แต่ก็จ่อยนะครับ เขาก็ซื้อเนื้อล่ะ แต่พูดถึงว่าโครงสร้างโครงหยังเอาไปขุนเอาไปเลี้ยงได้นะครับ นี่ตัวนี้ งัว 8,000 นี่ครับ เอาไปเลี้ยงเอาไปขุนให้อ้วน บ่ขาดทุนนะครับนะ บ่ขาดทุน ถ้าซื้อได้นะครับ เพิ่นขายอยู่ 9,500 อย่างตัวนี้เขาให้ตัวละ 5,000 6,000 นะครับ เนี่ย ตัวแรกผมขึ้นให้ 5,000 เขาให้ 5,000 6,000 เองนะครับ ตัวนี้ก็ 20 ปีละ 23 24 เดือนแล้วมั้ง งัวนี่นะครับ ประมาณปีแล้วครับนี่ 5,000 6,000 เขาให้ โอ้ งัวราคาต่ำลงถอยลงนะครับ งัวเลี้ยงนะครับนะ คนก็ซื้อแต่งัวผู้ ทำให้งัวผู้ราคาแข็งๆ ขึ้นแน่นะครับ ส่วนงัวเลี้ยงนี่ต่ำพี่น้อง ถอยนะครับ ต่ำนะครับ เพราะว่างัวล้นนะครับ งัวล้นตลาด งัวอ้วนก็เข้ามาหลายโพดพี่น้อง ส้มป่อยน้อย <coughs> ขออภัยครับ ส้มป่อยน้อยนะครับ ผมถ่ายนี่คือบรรยากาศส้มป่อยน้อย งัวอ้วนเข้ามาหลายโพดนะครับ คนเทขายงัวหลายโพดนะ ปกติหน้าแล้งนะครับ โอ้ ขออภัยครับ ปกติเกี่ยวข้าวออกแล้วนะ คนที่ซื้องัวเลี้ยงเนี่ยพี่น้องนะ ที่ผ่านมานะครับนะ ปีเมื่อกี้ก็ยังมีคนซื้ออยู่เลยพี่น้อง แต่ปีนี้หนักแฮงนะครับ เห็นอยู่แยกการช่างแน่นะครับ เห็นอยู่แยกการช่างแน่ แต่ก็มาซื้องัวผู้ตัวละ 6-7 พันนะครับ งัวสาวบ่มีคนซื้อเลยพี่น้อง หมื่นกว่านะครับ มีชาวบ้านซื้อไปขายต่อแม่ลูก 30,000 แค่นั้นเองนะครับ โคมหนึ่งอยู่แยกการช่างนะครับ เนี่ย งัวเลี้ยง คนบ่ซื้อเลี้ยงนะครับ เลี้ยงเท่าที่มีนะครับ ผมเคยเฮ็ดคลิปบอกไปแล้ว เลี้ยงเท่าที่มีนะครับ บ่ได้ซื้อเลี้ยงนะครับ คันซื้อก็ซื้อแต่งัวผู้นะครับนะ ที่ผมเคยบอกไปนะครับนะ ว่าเวลาเพิ่นจำเป็น เพิ่นอยากใช้เงิน เพิ่นขาย เพิ่นก็ขายง่ายนะครับ เพราะว่างัวผู้มานะครับนะ งัวผู้มา งัวตัวเมียนี่ล้นเลยครับ เหลือนะครับ เหลือเยอะมากนะครับ เลยเอามา 10 ก็เหลือเก้าละนะครับนะ ได้ขายตัวหนึ่งนะ ในตลาดมี 100 ก็ นี่ขายอยู่ 10 โตนะครับ นะ สำหรับตัวเมียนะครับ สำหรับตัวเมีย ถือว่าได้ขายน้อยมากนะครับ นอกจากอ้วน อ้วนก็สิพอได้เนี่ย ได้ขายแน่นะครับนะ พอมีราคาแน่ถ้าอ้วนนะ แต่งัวอ้วนเข้ามาเพิ่น นัดสองนัดนี่เพิ่นบ่ค่อยอยากซื้อปานใดส่ำใดพี่น้องนะ ให้ราคาก็บ่ค่อยอยากให้ปานใด สิย่างสิให้ก็ให้ราคาต่ำนะครับ ให้ราคาต่ำแล้วก็ไปเบิ่งตัวใหม่นะครับ คือว่าเพิ่นเลือกได้ ว่าง่าย นายห้างเวียดนามนี่เลือกได้เลยนะครับ เลือกสิเอาตัวใดตัวใดนะครับ เลือกเอาราคานี้ราคานี้นะครับ ให้ไว้แล้วก็ไปนะครับ งัวมันล้น งัวหลายนะครับนะ งัวหลายโพดนะครับ งัวเนื้อก็เข้ามาหลายนะครับ นายฮ้อยมันก็หางัวเนื้อเข้ามาหลาย นัดสองนัดต่อไปนี้ก็สิเป็นงัวผู้แล้วล่ะพี่น้องนะ เพิ่นก็หางัวผู้แล้วล่ะนะ ได้น้อยแต่ได้ อาศัยหลายๆ ตัวเอานะครับ งัวผู้อาศัยหลายๆ ตัวเอา คันซื้อได้ถืกก็ได้อยู่เด้พี่น้อง คือตัวดำที่ผมลงคลิปก่อนนะครับนะ ซื้อ 18,000 ขาย 22,000 นะครับ ก็ได้อยู่เด้พี่น้องนะ ตัวละ 4,000 อยู่นะครับ หามาได้สี่ตัวห้าตัวก็ได้เงิน 20,000 อยู่นะครับ นะ ถ้าหาได้หาเก่งนะครับ นะ สำหรับงัวผู้นะครับ มีราคาทุกตัวนะครับ งัวผู้นะครับ แต่อย่าจ่อยแฮงหลายเด้อพี่น้องนะ เอาพอสีพอขุนได้นะครับนะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ คลิปนี้ก็อยากให้กดไลค์ สวัสดีครับ